สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป Random ค่ะกับหัวข้อสิ่งที่เขาแสดงออก กับความจริงในใจ มาเช็คกันนะคะว่าเขาคนนั้นคนที่คุณถามถึงอยู่นะ การแสดงออกของเขาพฤติกรรมของเขาที่เขาแสดงออกมากับความเป็นจริงในใจของเขาเนี่ยมันตรงกันหรือเปล่าหรือว่าหน้าไหว้หลังหลอก ปากอย่างใจอย่างหรือเปล่าอะไรแบบนี้ผู้อาจจะใช้ไพ่สองสำรับนะคะเพื่อเทียบกันเลยว่า เอ่อมันจะตรงกันหรือเปล่าสิ่งที่เขาแสดงออกกับความจริงในใจของเขา มาดูสิ่งที่เขาแสดงออกต่อคุณก่อนดีกว่า เขาแสดงออกต่อคุณยังไง อือหือ แสดงออกดีนะ การแสดงออกต่อคุณโอ้โห ดูดีค่ะดูดีไปหมด ทีนี้ขอดู แล้วความจริงในใจของเขาล่ะ ความจริงในใจของเขาที่เขา คิดต่อคุณรู้สึกต่อคุณ เฮ้ย เฮ้ย คุณเห็นไหมไพ่เดอะสตาร์สองใบตรงกันแล้ว แต่แถมแบบตำแหน่งตรงกันด้วย คนละสำรับนะแต่ไพ่แบบไพ่ใบเดียวกันออกมาในตำแหน่งที่ตรงกันด้วยอ่า เฮ้ย <laughs> จะเฮ้ยไปถึงไหน King of Cups อันนี้ก็ King of Cups อืม มันยากนะ ผู้อ่านเปิดไพ่สี่ใบอย่างละสี่ใบเนาะ ในเรื่องของสิ่งที่เขาแสดงออกสี่ใบแล้วก็ความจริงในใจเขาสี่ใบแต่มันออกมาตรงกันแล้วนะสองใบเพราะฉะนั้นเนี่ยเกินครึ่งผู้ชายคนนี้หรือผู้หญิงคนนี้เนี่ย จริงใจ จริงใจต่อคุณ เขาไม่ได้หลอกลวงไม่ได้โกหกแล้วล่ะเออเพราะสิ่งที่เขาแสดงออกกับความรู้สึกในใจของเขาอะมันตรงกันถึงแม้ตำแหน่งตรงนี้มันจะไม่ตรงกันแต่มันเป็นไพ่ใบเดียวกัน อืม ลุ้นอีกใบหนึ่งอ่า Ace of Wands Ace of Wands นะคะ โอเค ดี ดีมากๆ อุ๊ย วันนี้แบบ สองคลิปที่ทำเนี่ย พลังงานดี ผู้อ่านก็ดีใจ ผู้อ่านก็มีความสุข <laughs> คือ สิ่งที่เขาแสดงออกต่อคุณเนี่ย เขาจะแสดงออกให้คุณ รู้สึกว่า การแสดงออกของเขาคือเขารักคุณ รักมาก รักและจริงจัง จริงใจ มีคุณในใจในสายตา คุณแบบอยู่ในทุกซอกมุมของความรู้สึกของเขา <laughs> ขนาดนั้นเลย เขามีความสุขที่มีคุณในชีวิต และก็อยากจะมีคุณในชีวิตตลอดไป เขารักคุณ เป็นห่วงคุณ แคร์คุณมากๆ สิ่งที่เขาแสดงออกอะนะ แบบ เป็นแนวแบบอบอุ่น อ่อนโยน ดูแลเอาอกเอาใจ ใช่หรือเปล่า ถ้า ถ้าไม่ตรง ถ้าไม่ใช่แบบนี้ ก็อาจจะไม่ใช่เรื่องของคุณนะ ถ้างั้นอะ แต่ถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องของใครเนี่ย ยินดีด้วยนะคะ คุณได้ของดี เหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งเลยอะ เพราะสิ่งที่เขาแสดงออกก็คือดี ดีมากๆ เขาชอบคุณมากๆ เขาแสดงออกให้คุณรู้สึกว่า เออ เขาชอบคุณมาก เขารักคุณมาก แคร์คุณมาก เขา enjoy กับคุณ เขามีความสุขกับคุณ และอยากแต่งงานกับคุณ อยากอยู่กินกับคุณ อยากสร้างอนาคตที่มั่นคงร่วมกันกับคุณ เขาอาจจะเคยพูดกับคุณถึงเรื่องการแต่งงานแล้วก็ได้นะคะ เพราะนี่เป็น เป็นในสิ่งที่เขาแสดงออก เพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นไปได้ว่าคุณกับเขาอาจจะมีการพูดคุยกันเรื่องนี้แล้ว เพราะไพ่สี่ไม้เท้า แล้วก็สามถ้วย สามถ้วยมันหมายถึงการเฉลิมฉลองได้ด้วยนะคะ ก็อาจจะเป็นเรื่องของงานแต่งงานเนี่ย แล้วมันก็แบบ ต่อกันน่ะ อืม ส่วนสิ่งที่เขาคิดอยู่ในใจ ความจริงในใจของเขาเป็นยังไง ก็เป็นเหมือนที่เขาแสดงออกซะส่วนใหญ่ ก็คือในเรื่องของความรัก ความรู้สึกดี ความที่เขาชอบคุณเนี่ย เป็นความจริงทั้งหมดเลย แล้วก็ เอ่อ เพียงแต่ว่า เพียงแต่ว่าในใจเขาอะ ผู้อ่านรู้สึกว่า สิ่งที่เขาแสดงออกเนี่ย เขาดูแบบมีความมั่นใจมากๆ ว่าเขากับคุณเนี่ยจะต้องแบบไปด้วยกันได้ดี จะต้องมีอนาคตที่สดใส จะมีความสุขในชีวิตคู่อย่างแน่นอน เขาแสดงออกอย่างนั้น แสดงออกด้วยความมั่นใจ แต่ความจริงในใจของเขาแล้ว เขายังไม่ได้มั่นใจขนาดนั้น แต่ว่า เขาปล่อยให้ ให้กาลเวลาหรือว่าปล่อยให้เป็นเรื่องของโชคชะตา แล้วก็กาลเวลาเป็นตัวพิสูจน์ คือตอนนี้ในใจเขาก็คือแบบ โอเคละ เขา เขา เขาค่อนข้างวางใจ ค่อนข้างที่จะแบบว่า ไม่ต้องทำอะไรมากมายแล้วอะ เหมือนแบบเขาเจอคนที่ใช่ เขาเจอคนที่เขาชอบแล้ว เขาไม่จำเป็นต้องไปหาคนอื่นอีกแล้ว เหมือนเขาหยุดหยุดอยู่แค่นี้ แล้วก็รอดูความรักระหว่างคุณกับเขาให้มันเติบโตไปเรื่อยๆ ให้กาลเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ ตอนนี้มันมีความรักแล้ว ต่อไปก็คือเรื่องของเวลาจะเข้ามาช่วยในเรื่องของความผูกพัน เพราะว่าพอได้อยู่ด้วยกันไปนานๆ มันก็จะมีความผูกพันเข้ามาเกี่ยวข้องใช่ไหมคะ มีความรักความผูกพันเพิ่มขึ้นอะไรแบบนี้ แต่ในใจของเขาลึกๆ เขาก็แอบหวัง แอบหวังว่ามันจะเป็นอย่างเนี้ย มันจะเป็นอย่างที่เขาบอกคุณ มันจะเป็นอย่างที่เขาแบบพยายามแสดงออกว่า เออ เราจะต้องแบบมีความสุขด้วยกัน เราจะอยู่ด้วยกัน สร้างครอบครัวที่อบอุ่น มีความสุขในชีวิตคู่ เขาแอบหวังว่า มันจะเป็นแบบนั้น เขาจะต้องทำได้ คุณและเขาจะต้องทำได้ อะไรแบบนี้ โอ้เป็นความแบบ สวยงามอะ เป็นความรักที่สวยงาม โลกสวย คือไม่รู้นะว่าเป็นเรื่องราวของใคร ถ้าใครฟังแล้วแบบ เออ ไม่ตรง คุณมีความรักที่ขมขื่น ขื่นขมคู่ของคุณ ไม่เป็นแบบนี้เลย โอเค ไม่ใช่เรื่องของคุณนะ อาจจะเป็นเรื่องของคนอื่น แต่ถ้าเป็นเรื่องของใครผู้อ่านยินดีด้วยจริงๆนะคะ ความรักหวานชื่นมากๆ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ